Hi ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมด้วยเงินผม สิบสาม ล้าน ก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนเอาที่โอนเวลนะครับสำหรับใครที่งบถึงแล้วกันนะครับ ก็น่าจะรู้กันนะครับ ตรงนี้นะครับผมอันนี้ผมว่าจะซื้อไอ้ตัวเนี่ยนักเตะฝรั่งเศส หนึ่งร้อยสิบ นะครับ จะได้ที่โอนเวลมา หนึ่งห้าร้อย นะครับ มันจะมีเขียนบอกด้านบนนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นได้อะไร นักเตะสองคนบางคนก็สองอ่านดีๆนะครับ เดี๋ยวแบบไปซื้อตัวอ่านไม่ดีแล้วแบบไม่ได้นะครับ บางทีคิดว่าต้องซื้อหนึ่งตัวทุกอันแต่บางอันก็ต้องซื้อสองตัวนะครับ นี่ครับ ราคาอยู่ประมาณเก้าล้านแปดนะครับ ที่ต่ำสุดซื้อเลยนะครับ ตอนนี้เหลือสี่ล้านแล้ว ตอนแรกมีเท่าไหร่ว่าสิบสามกว่า รอสักครู่ก็น่าจะมาแล้ว เพราะว่ามีคนขายอยู่ อืม โอเคมาแล้ว รับมาเลย ไม่ชื่ออะไรวะ อ่านไม่ออกวะเราไม่เคยได้ยินด้วย เคย เคยเห็นนะไอเกมแต่ไม่ ไม่ ไม่รู้ว่าชื่อมันอ่านออกเสียงอะไรไงก็นี่นะครับ มาเลย ก็ได้ไปหรือใครจะซื้อเปดี้ก็ได้นะครับ แต่มันแพงกว่านะครับผมก็เอาตัวนี้มาแล้วกัน เราซื้อมาท่านผู้ชมคิดว่าแบบต่อไปใช้อะไรเงี้ยใช่ไหม แต่ไม่ใช่ครับ ได้เสร็จปั๊บ แล้วก็เอามันไปขายทิ้งเลยครับ ได้แน่นอนครับ ได้เหมือนเดิมครับ แค่จะขาดทุนประมาณล้านหนึ่งมั้ง ขาดทุน ผมซื้อเก้าแปดดูนะว่าผมจะขายได้เท่าไหร่ เก้าแปด เก้าเก้าแปด เอ้า เก้าแปด เก้าเก้าแปด อะไรวะกูงงละ โอเค ก็ขายแล้วครับ ตอนนี้ตังเพิ่มมานะครับผม ซึ่งตอนนี้ ว่าจะขายเตโอด้วย เอ้ยไม่ใช่ เออ เตโออะไรนะครับผม คือจะเริ่มทำแบบใส่ตัวตำนานนะครับ เอาโคเต้มาใส่แทนแป๊บ มีอยู่ทีมไหนไหม ฟูลิเวอร์พูลกำลังสร้างมองข้ามไปก่อนนะครับ อันนี้ทำเล่นๆเฉยๆ เอาตัวแบบภารกิจนี้มาใส่ ก็ไหนนี่ครับ เตโอ เอ็ดดองเดส นะครับ เตโอ เฮอร์นันเดส ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่ ดูราคา เมื่อกี้หกสี่นะครับ ผมขายได้หกเจ็ดนะครับ รอยมันฟ้าสักนิดนึงนะครับ เพื่อกำไรที่แท้ทรู โอเค กำลังขาย รอสักครู่ก็น่าจะได้ โอเคมาแล้ว บูม อืม เรียบร้อย ตัดมาตั้งหลายแสนเลย ได้มาหกล้าน ก็ อื มมีตำนาน เดี๋ยวนะ ฮาคิมี่เหรอ ก็น่าจะขายออกนะครับ ประมาณคิวที่สิบ สิบ สิบ คาฟู ฟิลิปลาม อยากได้คาฟูอ่ะเอ้ย ตังเกือบถึงแล้วเนี่ย เดี๋ยวผม ต้องทำไงวะ ต้องไป แลกตังค์หรือเปล่าเนี่ย จะได้ซื้อคาฟูเนี่ย ขอดูก่อน หรือจะเอาคาฟูดีวะ ยี่สิบ ผมมียี่สิบ โอเค ตั้งไป น่าจะได้แหละ ถ้าใครลองเงินก็มาขายผมได้ครับ โอเค ได้แล้ว อืม มาแล้ว คาฟู ตำนานทีมอะไรวะ มิลานเหรอ ใช่ไหม ไม่รู้ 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 อย่าได้ อย่าได้ โอเคนะครับ ผมก็ทำงานแทนฮาคิมิไป ปัด เฮ้ย ฮาคิมิความเร็วการวิ่ง ร้อยเจ็ดสิบ เลยเหรอวะ ความเร็วการวิ่ง ร้อยเจ็ดสิบ what ทำไมรู้สึกในเกมแบบไม่ค่อยเร็วอะไรเลย What the heck เฮ้ย โอนเร็วไป คาฟู มา Bros ซึม โอเค ที่โอนเวลเหลือเก้าสิบ ต่อไปก็มาทำการขายนะครับ คิวไม่เยอะนะครับ ขายแป๊บๆก็ออกนะครับ ดูตัวที่ขายที่ไม่ออก ต้องไปนั่งรีราคาอีก เพราะว่านักเตะมันรีนะครับ ราคามันรีมันลงเรื่อยๆ ก็ ต้องไปคอยซ้อมนะครับผม โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เพื่อให้ฮาคิมิ ขายออกนะครับ โอเค ขายออก โอ้โห หักไปหนึ่งล้านนะครับผม อืม มีแปดล้าน แล้วก็ต้องไปแลกตังค์อีกใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ขายสิบล้าน ผมว่าเราต้องไปแลกตังค์ละ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด โอเค เพื่อนผมหมดตัวแล้ว กูเหลือแสนหนึ่งเนี่ย ดูซิจะได้ไหม สำหรับ เก้าแสนเจ็ด นะครับ ที่ตั้งราคาไปเมื่อกี้ น่าจะได้เลย เพราะเมื่อกี้มัน เก้าห้า นี่ไงเรา เก้าเจ็ด ขึ้นมาคนเดียว โอเคนะครับ สรุปก็ได้มา เก้าแปด เก้าแปด บาท เก้าล้านแปด นะครับ ก็ทำการรับมาสำหรับ โค ซึ่ง กูก็เป็น แฟนลิเวอร์พูล ตอนแรกก็มีอยู่เลย ผมขายไปตั้งแต่ ยี่สิบ ล้านนู่นเลย ตอนที่ได้ ที่ทำคลิป เก่าแล้ว ไปดูได้นะ โอเคนะครับ ผมก็ เข้าไปเปลี่ยนนักเตะนะครับ ตอนนี้ก็ กดนักเตะมา กดนักเตะออกมา ใส่ไปโค โอเค นี่ก็จะเป็นทีมนะครับผมเริ่มเหลืองๆแล้ว ไม่ใช่เหลืองสิสีสีทองอืม ก็ทีมผมก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ต้องเจอหลาดเนี่ยสามารถใส่คาเซที่ขายอยู่ในตลาดได้นะครับ มันจะได้เชื่อมกับคาฟูนะเพราะว่าเป็นบราซิลเออ แล้วก็ไล่ไปกลางลุกไปเปเล่เปเล่แล้วก็ออกไปริชาริสันนะครับ ก็ตักเตะผมประมาณนี้อืม โอ้ปฏิกิริยา จะต้องอาอีกตอนนี้สิบสามอยู่เลย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาเช็คพาร์ทกันหน่อย ผมถึงแค่หกหกผมคิดว่าผมไม่ทันเลย เพราะว่าผมไป มันมีอยู่ ไอประมาณอาทิตย์หนึ่งผมไปรับป้านะครับ ที่กรุงเทพผมเลยไม่ได้เล่นไปก็ ปล่อยไปผมจะไม่ยัดแล้วผมไม่มีตังค์ มีอยู่แต่มันคิดว่ามัน มันไม่คุ้มอ่ะ เออ ก็ อีก ยี่สิบ กว่าชั่วโมงอ่ะ ก็จะเดี๋ยวจะเป็นกิจกรรมใหม่นะเข้านะครับ ประมาณ ยู ซี แอล นะ ก็เดี๋ยวจะรอที่ผมก็ประมาณนี้ แล้วผมจะบอกว่าผมเปิด ได้มั้ยมีซาร่ากูถ่ายคลิปลงไปยังวะ เปิดได้ซาร่าใช่ เปิดได้ซาร่า เออ แล้วคลิปหน้าก็ ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ไหมนะผม อืม เพราะว่า ยู ซี แอล มันก็จะเข้านะครับ คือเห็นข่าวๆเนี่ย ตั้งแต่ลิเวอร์พูลแบบ โอ้โห โคตรเยอะ ก็ รอลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีจริงไหม มีจริง ไม่จริงเลย แต่การ์ดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผม การ์ดมันดูธรรมดามาก การ์ด ที โอ ที วาย เนี่ยสวยกว่านะครับ ก็ ก็สำหรับวันนี้นะครับ น่าจะมีแค่นี้ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไปดู มาฮัมเหม็ด เอลนีนี่ นี่ เป็นฟูลลิเวอร์พูลนะ ผมคิดว่าผมจะขายโกนาเต้ด้วย เพราะว่าการ์ดมันสีแดงอ่ะ มันไม่สวยเท่าไหร่นะครับ การ์ดมันสวยเลย แต่มันสีแดงไง คือฉากหลังพวกนี้มันสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยว ยู ซี แอล มาก็ฉากหลังสีน้ำเงินอีก ผมคิดว่าถ้าผมใส่สีน้ำเงินมันจะสวยกว่านะครับ ก็ เดี๋ยวตัวมาเข้าอีก ผมคิดว่าคนจะเทขายกันนะครับ สำหรับพวกโกนาเต้อะไรเงี้ย คนจะเทขายกันเยอะเพราะว่า มันจะมีตัวใหม่เข้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็มีแค่นี้ครับ ใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับ ผมเจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายจ้า